ครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาดูกันนะครับ โอ้อร่อยกันน่าดูเลยนะครับ
มา
ดูครับพี่น้อง FC เป็นภาพบรรยากาศที่เชิญต้นฮัก
ขอบคุณครับ
หมูยอ
หมูยอก็เต็มเลยนะครับ
ไปเอาที่เสียงจากมันนี่เลยก็ได้ลูก
ที่เซ็งมั่งนี่ลูกพี่เอ้ย
นี่นะครับ ก็ดูบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับอ่าก็น่าอร่อยอร่อยกันมากนะครับ ก็มากันหลายช่องเลยนะครับ FC มากันหลายช่องเลยนะครับ
หมูยอจิ้มกับอันนี้อร่อยนะหมูยอจิ้มกับน้ำพริกนี่ข้าวหมดข้าวหมดเดี๋ยวให้ลูกไปเอา
เหลือปั้นยังอยู่
เอาที่บ้าน
นี่นะครับโอ้ก็มีหมูยอด้วยนะครับ FC
มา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 เร็ว
บรรยากาศที่
นี่นะครับนี่บริเวณ
อันนี้หมูสุก
หน้าร้านพี่ช่างพงเรานะครับนะ
จับไว้ให้
นะครับดูลุงนะครับดูลุงนะครับ FC ทุกทุกๆท่าน
FC ทุกท่านครับผมนะอันนี้หมูยอนะเมื่อกี้
นี่นะครับดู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 
ยั่วยั่วยั่ว
อ้าวโอ้ยคำใหญ่มาก
ป้อนลงยานึกว่าที่ป้อนผมผมกำลังตั้งหันกล้องให้
ก่อน FC
โกโก้ไล่อ้าปากรัดเรา
ไม่เอาคุณลุงยังดิบอยู่
โดนอีกแล้วนะป้าจันจะป้อน
โดนลุงแกล้ง
โดนแล้ว
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เอาเขาเขาด้วยเขา
อิ่มเนาะ
เน้นความรุ่งเลยเนาะกินร้าย
นี่นะครับนี่ครับ FC
ไม่รู้ว่าพี่น้องจะมาแบบนี้เนาะ
นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
นี่เราเป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ FC ครับนะครับ
ข้าวหมดก่อนนะครับพี่น้อง FC เนาะ
นิกกี้มา
ยอดดีพี่น้อง อันนี้น่าจะเก็บกดหนักนะฮะ ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายหลายวันแล้วนะ มาถึงมีถ่ายเอาถ่ายเอาสิเอาเวลาไหนเนาะมันโล่งมันดี
นิกกี้มันกินเผ็ดเว้ย
เอออ่า
ตกใจหมด
นี่ครับ
ลุงพันเข้าลุงพันเข้าเข้าเอาลุงพันไปลง
เราเหยียบอยู่นี่แต่ขาขาน้องมันอยู่ทางนั้นนะ
ลุงพันหนึ่งเลยลุงพันหนึ่ง
ยามันกัดขาคนนะที่บริใส่
ขออนุญาตนะครับพี่น้อง
นี่นะครับ
โอ้ยพี่น้อง
เปรี้ยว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 เบิกเบิกเฮ็ดไรวะเนี่ยมีแต่หมา
เอาเหนียวเขาเบิร์ดแม่
ข้าวเหนียวมืดบ่
คุณนอตสำหรับคลิปนี้ครับเราเป็นข้าว
อ๋อนะครับ
มันยังพื้นมันมีใครอยู่
เอาไปเอาเพื่อนป่าให้เงินหลายอยู่นู่นไปเอา
อุ้มอุ้มมันไปเลยอุ้มมัน
นิกกี้ก็
เอากูได้เลยเสือไล่ๆนี่คือนั่งอยู่
อืม
นายนายเพื่อนตัวมีข้าวเหนียวบ่นาย
เงื่อนคอยบ่
เอาคนนี้ว่า
มีอยู่เลยล่ะ
ขอขอจะติ๊บหนึ่งไป
ขอจะติ๊บหนึง
ครับ
นี่ครับลุงพันธุ์นะครับ
ขอติ๊บน้ำข่อยเลยพี่น้อง
มาร่วมด้วยนะครับ
ขอติ๊บป่ะ
เพราะว่าติ๊บเดียวให้ไปเอาเนาะ
ติ๊บ
หิวเขา
เดี๋ยวนะเขาจะไปเอาเอง
ไปไปไปน้ำกันเถอะนะ
เราใส่เข่า
บ้านนายโพธิครับ
มาเบิดพอดี
เรือเรือไว้ผมจำพักมัน
ไม่เหลือหรอก
<laughs>
อันนั้นอันนั้น
รถสองรถสอง
น้ำตก
เอาเดี๋ยวๆขออนุญาตพี่น้องผมไปเอาข้าวเหนียวกับผมหิวข้าว
อ่าแบบเนื้อย่าง
ซอยกันนี่ค่อยกินหมูยอจักบาท
หมูย่างมันทุกนี่
มันสุกมันสุกเอาไปไหมเอาไปไหม
คอยตาก็เห็นเด้
ชุดที่สองนะเมื่อกี้เนาะ
มันไม่มีไฟไง
จิ้มหมูน้ำตกอีก
นุ่มหมูยอเนี่ย
กินหมดเลย
แบบนี้คนดูก็มีความสุขนะคะ
นะครับก็
ส่งนั่นเลย
นิกกี้ไม่กินเผ็ดนะเมื่อกี้
ส่งเพชร
เอา
ว่าแม่
หมูยอก็ไม่กิน
ปูหรือเปล่าครับหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนื้อมาให้นิกกี้ด้วยนะ
บ้านไหนผิด
อืม
นี่คุณสำรวยนะครับสวัสดี
แม่มาต่อยผมลงไม่กินข้าวเย็นพี่ใบเตยสวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
น้องมาหมานะครับน้องมาหมา
อิ่มกันไปแล้ว
โอ้นิกกี้หมูยอกินนะ
เมื่อกี้มันกำลัง
คุณลำดวน
กินหมูยอ
นี่นะครับดูนะครับนิกกี้นะครับ
กันเองก็แซวนะครับก็เลยปิดเสียงไว้นะครับเมื่อกี้
กัปตันไปไหนกัปตันไปกับแม่หอมนะคะ ไปนาแกเนาะน้องก้าว
ครับผม
ไปนาแกกับแม่หอมนะคะ
แม่
ไปธุระไปทะลุ
อืม
กินน้ำแน่ทุกคนมาค่ะมามากินกันเนาะเนาะ
ครับ
พี่น้องปอ
จะมายำไหน
ข้าวค่ะพี่ออโต้มานะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
น้ำจิ้มนะลุงทำเองนะคะน้ำจิ้มนะ
คุณน้ำตาลเปรี้ยวสวัสดี
โอ้
จิ้มแซ่บจิ้มแจ่ว
เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณ
มันต้องฝีมือผมสิ
เอาฝีมือ
เอาเอาแล้วไงเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ผมผมคัดค้านคัดค้าน
คัดค้านด้วย มีคัดค้านด้วย
คัดค้าน
โอ้ย
ไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมอะ ไม่ยอมอะ ดูดิ
พี่ชัยเรียกแล้วนะ
ไอ้
หวนหอยบอกว่ากินแล้ว
พูดพูดผิดนิดเดียวนี่ต้องมีค้านอะ โอ้โห
ค้านค้าน
ต้องมีพักฝ่ายค้านแล้ว ถ้าไม่งั้นมันไม่สนุกนะคะถ้ามีแต่ฝ่ายรัฐบาลหมดเลย
แสดงว่าเขาแบ่งนิดเยอะเด็ก
นี่กิน
เอาต้นไม้มันก่อนนะก้าวมา
กินอยู่
เรียก
นิกกี้กินหมูยอ
ร่วมวงทุกครั้งนะคะ
มีความสุข
ครับ
ชื่อหวยแกไม่กิน
หมูยอ
กินแล้วชิมแล้ว
ภาษาอังกฤษ
แค่ชิมแล้วก็บอกว่า
เมื่อกี้นิกกี้ก็บอกนะเรื่องหมูยอกินอร่อยนะ
รู้เข้าใจด้วยเหรอ
ไม่ต้องห่วง
เขาเข้าใจ
มันบอก
บอกเขาอ๋อ
นิกกี้กินหมูยอกิน
อืม
ดูสายตา
ดูอ้อน นิกกี้อ้อนแฟน
เดี๋ยวนี้นิกกี้ไม่ค่อยพูดค่อยจานะเงียบกิ๊บ
นิกกี้ไม่ค่อยพูดไม่ค่อย
อ๋อนิกกี้อะ
ตูมตาม
ไม่ค่อยพูดหรอก
ตามบอกไอ้นี่มันพูด
เออบอกว่านิกกี้ไม่ค่อยพูดค่อยจา
อ้าวเหรอโอ้โห
ดูมันสงบเสงี่ยมมากเลยนะ
เอ้า
เพราะมันอิ่มแล้วลุงให้มันหลายรอบแล้วลุงนี้ค่ะเขาอิ่มแล้วลุงให้หลายแล้วนะคะ
เหลือเนื้ออีก
ถ้าไม่อิ่มก็ไม่สนุกน้องหรอกนะคะ
ครับ นึ่งแล้วครับแต่ไม่พอกันเนอะ
เจียวขมนะครับ
โอ้เคยนึ่งเต็มกระติบนะคะก็ไม่เคยหมดเนาะวันนี้พี่น้องมาร่วมโฮมนะคะ
เขาว่า
วันนี้เป็นวันแรกนะที่แบบตุ้มโฮมเยอะมาก
หน่อย หน่อยกัน
นะครับผม
คนเกือบยี่สิบคนนะครับ
มามาเก็บเดือนแล้วค่ะมาตั้งแต่
นะครับก็เป็น
เจ้านิกกี้
ข้าวไม่เคยหมด
ลุงให้กินเยอะแล้วนะ
ซีจานะคะ
นะฮะส่วนมากเจ้านิกกี้มันชอบมันชอบคนเยอะ
เขามาอยู่นี่โอ้ยเก็บ
ๆเวลามีคนเยอะๆน่ะเจ้านิกกี้จะมานั่งเฝ้า มันชอบออก
อ้าว
มากเลยนะครับ ทุกคน
เขาเป็นคนชอบกล้อง
ที่พูดแล้วสองวันก่อนครับ
ใช่
พูดว่าไงครับ
นิกกี้ชอบออกกล้อง
บอกแม่ด้วย
เชื่อไหมเราให้เราให้นิกกี้กิน
นี่ครับ
ก็ไม่กินนะ
สวัสดีนะคะพี่นา
ชอบออกกล้อง
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับแม่ลุงพันธุ์ก็มาแล้ว ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว
เยอะก็จะมาแบบเนี้ย
กินข้าวด้วยกันครับ
เอ้ยออกมาแล้วครับ
ต้องแบบนี้
ข้าวมาแล้วนะครับนี่นะครับโอเค
น้องกินข้าวขอพริกสดหน่อยว่าพี่น้องผู้ใดมีพริกสด
โอ้ยมีอยู่ลืมมากเลย
เอาจะคำง่าย
เข่าไหมครับ
เห็นไหม
ในต้นนะแม่
กี้นั่งชอบนั่งแบบนี้ครับ
เมื่อวานเมื่อวานทานกินหมูกระทะ
ทำไมเด้อเขา
เวลาเขางอนอย่าไปจับนะเขากัดนะ
ๆผู้ใดมีหูเนาะขอ
แม่แม่ได้กินข้าวตอนเย็นนะคะ กินข้าวนี้
เอาเด้อพี่น้องนะคนละคำสองคำนะพี่น้องนะ
ไม่ฟัง
ยังแม่ให้นิกกี้
คนละคำสองคำนะครับ
เอาให้กิน
ผู้ใดเนาะเป็นคนปิ้งคนย่างเนาะ
เก็บพริกใกล้ซิงค์ล้างจาน
คือย่างในขนาดพอเหมาะขนาดเลย
โอ้นะคะ
ผู้ใดเป็นคนซอยเนื้อนี่ครับ
ว้าคนว่าลุงพันธุ์คือรอแถมนี่
อืม
ขอบคุณในไลน์ครับ ผมก็
เห็นแต่หัวลุงพัน
อยู่น้ำพี่น้ำน้องนั่นละครับผม
ก้นหัวลุงพันธุ์ก่อนนะคะเอา
ผู้ใดเป็นคนปรุง
จะถอนอยู่หลังลุงพันธุ์นะคะเนาะ
มีบ่มาพริกสดเฮาบ่มีเนาะ
เดี๋ยวมาต่อยไปเก็บให้ค่ะ
ไก่กับเนื้อ
ขอจะคำ
ลุงพันธุ์ขอบ่ายแก่มันก็มารอแท้
สามณีครับคุณสามณีครับไปดู
โอ้
ใจชัยเลยนะคะสามณีสามณี
เอามือปลายทาง
สามณีพูดได้นะคะพี่น้องพี่น้อง
นี่ครับ
ทุกคนนะคะ พี่น้องกันแย่กัน
โอ้รสชาติแซ่บพี่น้อง
FC อย่าถือเป็นเรื่องจริง
หอมแล้วก็หวาน
ค่ะขอบคุณด้วยค่ะที่มา
นี่ครับก็ขอบคุณมากนะครับ
นะพี่น้องหอมแล้วก็หวาน
ใช่ครับ
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ.